เห็นไหมครับนี่จอบทำลายนะครับ
ป้าป้านั่งป้า
จะกินลูกบอลแล้วครับจอบทำลายนะครับ
ไว้เลย
ป้าไปให้แม่นอนตั้มแม่
การมีลูกสางขดไง
จุ๊บ น้องไม่ได้เล่นเลยเล่นแป๊บเดียวเองเธอมันจะพูด
ได้เล่นแป๊บเดียว
เละตัวนี้แหละตัวดี
โยนใส่ละ
อยู่นานแล้วครับนี่
เลย อดเล่น ลดน้ำหนักได้แล้ว
อดเล่นเลยนะครับ
เอาสีเหลืองมาอีกบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้มา ดูน้องทรายทอง Family นะคะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบ
สวัสดีค่ะหนูสวัสดีค่ะยัง
ช่องทรายทอง Family นะครับวันนี้
อ่า
นี่คุณแม่ก็
อืมคุณแม่จะมา
มาเล่นด้วยนะครับนี้
เออเล่นด้วยกับน้อง แล้วแม่จะเอาพี่จากำลังกินข้าวอยู่
พี่จาอยู่ไหนครับ จากกินข้าวนะครับ ว่าจะให้พี่จาออกมาเล่นด้วยนะครับ
พี่จาเอ้ยออกมาเล่นกับน้องหน่อยนะ คุณแม่จะโยนหญ้าให้นะ
รอนะครับ
โยนหญ้าให้
ช่วงนี้ก็
นาน
อากาศก็นี้นะครับมืดครึ้มครับ
อากาศสี่โมงครึ่ง
ช่วงนี้ก็ ฝนบ้างนะครับนิดหน่อยครับ
เสือ ไม่ไปเอากล้วยมาให้กินเนาะ กินกล้วยแล้วน้องจะกินกล้วยแล้วนี่
ขึ้นมือนี่
เอากล้วยกันนะคะ
ออกเสียงแล้วนะครับทรายทอง ลุก ดูดนมแม่นะครับ ใส่ง่วงแล้วนะครับ กินนมดูนี่ครับ กินนมคุณแม่นะครับ กินแล้วก็จะนอนนะครับ เวลา ฝามาเด้อฝามาเด้อ สักหน่อยนอนก่อนได้ เมียงทอง บำรุง เอ๊ะ เติมพลังมาแล้ว หมูน้อยเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่ เอฟ ซี
ล้างถ้วยก่อน แล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ย
มาเล่นกับ
โอ้พี่จานมาแต่โรงเรียนครับ
น้องทรายทองนอน น้องไม่มีเพื่อนน้องเหงาไหมคะ
จับท้องหน่อยจับท้องหน่อยอ้วนไหม
<laughs> ไปท้องพี่จานเนี่ยอ้วนไหม
จับท้อง
น้องเหงาไหมคะ
<laughs> เพื่อนกันไง
จับท้องเนี่ยอ้วนบ่
น้องเหงาไหมคะ
อ้วนบ่ ก็แค่ว่าที่ว่าอ้วน
เฮ้ย
อุ้ย
เมียติดบัวเลยครับ
จ้ะ
อืม เดี๋ยวแม่จะเอากล้วยให้น้องกิน
ติดผมบันนั้น
หลอกหลอกเด็ก หลอกเด็กกล้วยนะคะ กล้วยวีกจัมโบ้เลย กล้วยมาจากสวนนะคะสวนตัวเองนะคะ เออ อ่ะถ้านั้นก็แล้วตัวละ เออ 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 อืม
ทีนี้ก็ขาดขาดลงคลิปนะครับ
คุณแม่ทำไมสั่นเลยอยากมากเลย
ไปโรงเรียน
คน
ก็จะได้ถ่าย
อ่ะน้องสายทองมาหามาหา
ตอนกลับมาจากโรงเรียน ว่าจะ
อุ้ยอ้วนจังเลย
ให้คุณแม่ถ่ายเอง
อ้วนจังเลย
จะทำอะไรพี่จาน
กินเขากับยังเนี่ย
อ่ะกล้วยกล้วยอนุกินกล้วยดู ไปปากอุปากหายไปไหนวะ
เห็นตัวเห็นตัว เห็นตัวไปไหน
เอ้ย อ่ะหลอกเห็นไหมสิหลอกเด็กไว้มาให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาให้เด็กมา
เนี่ยเอาโบไปเห็นยัง
ให้ใส่โบ
เนี่ยอย่าเอาโบไปให้แม่ดิ
เอออาจจะน้องอะไร แม่มันต้อง น้องน้องจัดการเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถมาหาคุณแม่
แม่ไม่ให้หนูกินด้วยเลยนะครับ
ไปหาพี่เจือนมา น้องสายทองเอ้ยไปหาพี่เจือนเลย
จบ เฮ้ย
กินกล้วยนะลูกนะจะได้โตเร็วๆนะจะได้โตเร็วๆนะคะ
อ้วนจังเลย
อ้ามจ่อย แอบมาแล้วมาแล้ว
อุบุมบะเลย
เออวันนี้ใส่บูด้วย ใส่บูได้นานด้วย ใส่บูได้นานด้วยเออ
แต่จนติดละมั้ง
มามามา
น่ารักนะ
มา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 โอ้คุณแม่ก็อร่อยอร่อยเออ เราไม่ค่อยกินไปที่ไหน
น้องไม่ค่อยกินนะครับ
อืมไม่ค่อยกินมันจะเล่นมากกว่า
เด่นครับตามภาษาเด็กน้อย
หลับเป็น
นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็นตื่น
อืม
ขยับเป็นเล่นนะครับ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นซน ไปไปหาพี่เกียร์ ว่าจะเล่นน้ำอีกไหม
เล่นน้ำ
ไปเอาน้ำถังก่อนน้ำน้ำสะอาดก่อน
อยู่กับพี่จานครับอยู่ด้วยกันทุกวันครับ
ไปเล่นบอลไหมวันนี้เล่นบอลไหม เล่นบอลดีกว่าป่ะ
แม่
นิ่งเป็นหลับขยับเป็น
ไปทองสวัสดีคน
วิ่ง
คนชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีคนชมหน่อย
อืมเอาท่านี้ก็ดีแล้ว
บ่ต้องมีบ่ต้อง
อย่าเล่น
บ่ต้อง
มาเดี๋ยว
เล่นเอาเล่นตรงนี้เนี่ยให้นั่งให้นั่งอืม
อ่ะแปะแปะเอา
อืม
จำจี้มะเขือเปาะแปะ
เอออยากเล่น
เอาพี่เกียร์นั่งเข้า อ่ะให้นั่งเป๊ะเกียร์จ้า
เล่นแบบนี้พอนะครับ
เออได้แค่นั้นแหละไม่ต้องออกกำลังกายมาก เออใส่ ใส่ความสน
เอ
เอามาเอาเขามาให้น้องเอา
เนี่ย
ไอ้ทองกับลูกบอลสีชมพูใครจะชนะ
เขามาให้น้อง
อ้าวอ้าวเออ
เอาเขามาให้น้องเนี่ยจ้ะ
ฮะ
เอาเขาไปให้ <coughs> อยากเล่นละ พี่จาต้อง
เล่นนะ
เกิดอารมณ์ฉุนเฉียว
ไปเคลียร์ออกนะครับอย่าให้คุณแม่เล่นนะครับ
เอออะไรอย่างนั้นเลย
คุณแม่เหยียบแตกนะครับ แม่เหยียบแตกไปสองลูก
ลูกช้างเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว จากที่ไม่ได้เล่นลูกบอล
จะเอาเขาไปน้องนี้
ก็คือคักแค่
มียังแทงเอาแทงเอาอยู่
มาเดี๋ยวเขา มาเดี๋ยวเขาไปหาริมริม
อันแรกไปเลยมุมมุม มุมนี้ไปเลย
เขาริมริม
เดี๋ยวจะมุมนี้ปล่อยไปเลย
ไปว่าเขาเขาไปว่า
เอาไปได้หรอกไม่ได้
ได้ทองไป ลูกบอลเพื่อนอยาก
มันจ้าเขาไปเลย เออก็จะเออลอย
พี่เก็บ
เฮ้ย
แล้วน้องไปเล่นต่อ แล้วน้องก็ไปเล่นต่อแล้วเออ
เฮ้ย
อุ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
เสียง ยัง
พี่จาไม่เข้าพี่จาไม่เข้า จาทำไมไม่เล่นกับน้องนะครับวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย ขันเขี้ยวมานานแล้วครับ
แล้วไปให้แม่ให้ยัง
ไปว่าจ้ะ
ฮะ
ไปออกมา
มอ ขอแม่มา
เร็ว แล้วเหยียบแตกเลย นั่นแตกจ้อย
แม่ลูกสาวแม่แตก
แตกแล้วครับ
แม่แม่จะกินลูกบอล
แตกแล้วครับ
อ่าน แล้ว คุณทำอะไรของคุณ
โอ้ย แตกเรียบร้อยแล้วครับ อุ้ยคุณเมียงทอง
แม่
คุณไม่ขาดคำครับ แตกซะแล้วไปออกมา นี่ <laughs> นักทำลายท่าน
พี่ทองเห็นยังบ่นี่เห็นเพื่อนเจะของได้